สวัสดีครับ คลิปนี้มาเอาใจคนรักการปลูกที่อยากปลูกโดยการใช้ไฟครับ ซึ่งตัวที่ผมจะรีวิวให้ดูต่อไปนี้เป็นไฟ 700 วัตต์ 8 บาร์ของแบรนด์ PARFACTWORKS ครับ ที่ผมเห็นนะครับผมมีตั้งแต่รุ่น 250 510 700 แล้วก็ 1,000 นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีบาร์ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดไฟเนื่องจากเราสามารถเลือกปิดเปิดตามโหมดที่เราต้องการใช้งานได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้งานทุกโหมดก็ได้นะครับ การรับประกันก็ 5 ปีด้วยกันครับ สมมุติเราใช้ไปแล้วไฟบาร์ใดบาร์หนึ่งเสียหายครับ เขาจะส่งให้เราใหม่เลยนะครับ โดยไม่ต้องส่งของกลับไปครับ ชุดนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือว่าเริ่มมาได้สักระยะแล้วนะครับ จัดส่งฟรีและก็ไม่มีภาษีปลายทางครับ และที่สำคัญใครเอาโค้ดส่วนลดตัวนี้ที่ผมขึ้นให้ครับ ไปกดซื้อในเว็บไซต์จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับสำหรับการสั่งซื้อสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ PARFACTWORKS ได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับใส่ส่วนลดตรงนี้ที่ผมขึ้นให้สามารถได้ลดเพิ่มอีกจากหน้าเว็บไซต์ครับ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ก็ได้ครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ไว้แปะเฉยๆครับ แล้วก็มีผ้าคลุม ผ้าคลุมผืนใหญ่นะครับที่เขาให้มาครับ แล้วก็คู่มือการใช้ครับ แล้วก็เล่มนี้ครับเป็นสเปคไฟรุ่นต่างๆ ที่เขามีขายนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ผมเลือกเป็นหัวแบบนี้นะครับ ปลั๊กไฟต่อกับไฟบ้านของเรานะครับ แล้วก็มีเชือกที่เราไว้แขวนนะครับ ตัวแขวนนะครับ ตัวแขวนแบบนี้ที่เราได้มาก็คือจะมี2ข้างด้วยกัน 2 ชิ้นด้วยกันครับ ก็คือเป็นชิ้นที่เรามาแขวนแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้หนักมากครับ หนักประมาณ 20 กิโลเลยครับ ของผมจะเป็น 8 บาร์ด้วยกันนะครับ 2 4 6 8 ครับ เสร็จแล้วก็ยังมีแผ่นกันกระแทกรองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเมนเขาเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวเมนสำคัญนะครับ ตัวนี้หนักสุดนะครับ ผมว่าราวๆ10 กิโลขึ้นเลยครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นที่เสียบปลั๊กไฟครับ ปลั๊กที่เขาให้มาเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น control port ที่ไว้ต่อตัวเคเบิลนะครับ แล้วก็มีตัวปรับ UV ตัว Bloom แล้วก็ตัว VEG ครับ ตัวนี้ 1 ชิ้นคือเราเรียกว่า 1 บาร์ครับ 1 บาร์ก็จะมีหลอดไฟ LED เรียงไปแบบนี้ครับ ถ้าเกิดบาร์ใดบาร์หนึ่งเสียนะครับ เราสามารถแจ้งทางเว็บไซต์เขานะครับสำหรับในปีแรกทาง PARFACTWORKS จะจัดส่งชิ้นส่วนตัวใหม่มาให้เราเลยครับ แต่สำหรับปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 ลูกค้าต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง หรืออาจจะมีค่าอะไหล่บางตัวที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ การประกอบไม่ยากเลยครับ ให้เราดูตรงนี้ครับ ให้เราดูที่เขี้ยวตรงนี้นะครับ มันจะมีฝั่งที่เป็นฝั่งยาวกับฝั่งที่มีเป็นช่องเล็กๆนะครับ ดูให้ตรงกันแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ กดลงให้ดังกรึกนะครับ แล้วก็กดที่ตรงสีส้มนี้นะครับ ให้ดังกรึกนะครับ ถึงจะแน่นนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปนานๆมีฝุ่นเกาะอยากถอดอยากแกะออกมาทำความสะอาดนะครับให้เราบีบตรงนี้ครับ ให้บีบตัวนี้ครับแล้วดึงขึ้นครับ ก่อนการใช้งานครั้งแรกครับให้เราปรับค่าต่างๆนะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับให้เราปรับไปที่ค่าเลข0หมดเลยนะครับส่วนสวิตช์ตัวนี้ครับสามารถปรับไปค่า manual หรือว่า control ก็ได้นะครับ ถ้าเราตั้งค่าอยู่ที่ manual ครับการปรับค่าต่างๆก็คืออยู่ที่เราเลยครับเราสามารถปรับแบบนี้ได้เลย เป็นการปรับค่าต่างๆโดยเราเป็นคนปรับเองครับ
แต่ถ้าเราปรับไปที่ control ไฟก็จะสว่างเอง เราไม่สามารถปรับค่าที่ปุ่มทั้ง 3 นี้ได้ครับ ซึ่งตัว control นี้เราต้องต่อสายเคเบิลเข้ากับชุดไฟ และต้องมีกล่องควบคุมอีกทีนึง เหมาะสำหรับการปลูกเยอะ สเกลใหญ่ ใช้พื้นที่เยอะ โดยการนำชุดไฟมาต่อกันหลายแผง แล้วควบคุมผ่านตัวควบคุมเดียวครับ
และสำหรับการตั้งค่าการปรับค่าต่างๆสำหรับสายเขียวก็มี 3 ปุ่มหลักๆด้วยกัน VEG Bloom และ UV ครับในช่วงที่เราเริ่มเพาะเมล็ดให้เราปรับค่า VEG ไปที่ 50% Bloom 0% และ UV 50% ครับเมื่ออยู่ในช่วงการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ให้ปรับค่า VEG ไปที่ 100% Bloom ยังเป็น 0% เหมือนเดิมและ UV 50 เท่าเดิมครับและในช่วงที่ทุกคนรอคอยก็คือช่วงทำดอก การทำดอกในช่วงแรกให้ปรับค่า VEG ไปที่ 100% Bloom 40% และ UV 100% ครับ และเมื่อดอกกำลังเริ่มออกในช่วงแรกให้เราปรับค่า VEG ไป 100% Bloom ก็เป็น 100% และ UV 50% ครับ การปรับค่าต่างๆเหล่านี้มีส่วนต่อขนาดของดอกสีของดอกรวมถึงน้ำมันและอย่างอื่นที่เราจะได้มานะครับและสำหรับรายละเอียดอื่นๆอย่างเช่นระยะในการติดตั้งความสูงในการติดตั้งให้ไปดูจากคู่มือได้นะครับ